หนังสือเสียงญาณวิเศษจากอดีตชาติ เล่มที่สอง ตอน น้ำมนต์เจ้าแม่กวนอิม ผลงานของอรสานนท์ อี พี นี้เสนอตอน อภินิหารเจ้าแม่ อันสามีภรรยานั้น เวลาเกิดก็ต่างคนต่างเกิด ต่างพ่อต่างแม่ การอบรมของแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกัน เมื่อมาพบกันรักใคร่จนได้แต่งงานร่วมชีวิตกัน น้อยคู่นักที่จะคิดจะทำอะไรและเห็นดีเห็นชอบตรงกัน ยิ่งอยู่กันไปนานๆ ยิ่งต่างก็จะเอาแต่ใจตัว เรื่องเล็กน้อยก็เอาเป็นสาระ ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน สิ่งที่จะแก้ไขนั้นง่ายมาก ถ้าต่างคนต่างคิดว่า ไม่ช้าเราก็ต้องจากกันแล้ว ไม่รู้ใครจะตายก่อนตายหลัง วันนี้เวลานี้เรายังมีเขาอยู่ ก็จงหยิบฉวยความสุขให้กันและกันเสียดีกว่า ฉะนั้นจงมีชีวิตอยู่เพียงครั้งละหนึ่งวันเท่านั้น ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด เมื่อเกิดขึ้นมาก็จงตั้งรับด้วยสติ และแก้ไขให้ดีที่สุด อย่าตื่นตระหนก อย่าโวยวาย จงทำจิตให้สงบ และแก้ปัญหาด้วยความสุขุมคัมภีรภาพ ปัญหาใหญ่จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอน เรื่องอะไรที่ไม่เป็นสาระก็จงปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ยึดมั่นถือมั่น ช่วยกันทำให้ครอบครัวมีความสุข เวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันมันเหลือน้อยลงแล้ว อย่าถือสาหาความอะไรกันเลย เพราะเราจะจากกันอยู่แล้ว ที่ให้คิดเช่นนี้ มิใช่แช่งตัวเองหรือแช่งคู่ของเรา แต่เป็นวิธีเดียวที่เมื่อคิดแล้ว ก็จะทำให้หมดทิฐิ หันมาเอาใจซึ่งกันและกัน ความจริงและแน่นอนที่สุดคือ ความไม่แน่นอนของโลก อนิจจังไม่เที่ยง ยกตัวอย่างสามีภรรยาคู่หนึ่ง เวลาอยู่ด้วยกันชอบทะเลาะกันเป็นประจำ แต่พอวันหนึ่งสามีเกิดอุบัติเหตุตายไป ผู้ภรรยาก็ร้องไห้คร่ำครวญแทบขาดใจตายตาม เวลาอาหารว่างก็ยกอาหารว่างและเบียร์หนึ่งถ้วยไปเซ่นสามี ซึ่งปกติแล้วเวลาสามีมีชีวิตอยู่ ก็มีเรื่องบ่นว่าอยู่ทุกครั้งที่สามีดื่มเบียร์ การกระทำเช่นนี้มีประโยชน์อะไร ถ้าจะเอาใจกันให้ความสุขซึ่งกันและกัน ก็จงให้เมื่อต่างยังมีชีวิตอยู่เถิด จะประเสริฐกว่า จงคิดไว้เสมอว่าเราไม่รู้อนาคต ไม่รู้วันตาย ถ้าคิดว่าเรามีเวลาอยู่ด้วยกันสั้นนัก เวลาทุกนาที ทุกชั่วโมงมีค่ามากสำหรับเราทั้งสอง เรื่องใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก และชีวิตครอบครัวก็จะมีแต่ความสงบ ความสุข วันต่อวันก็จะพูดกันแต่สิ่งที่ดีต่อกัน หากมีชีวิตจะยืนยาวก็จะยืนยาวไปพร้อมกับความสุข เรามิได้ขาดทุนอะไรมิใช่หรือ มีแต่จะได้กำไรแห่งชีวิตอย่างเดียวเสียด้วยซ้ำไป แต่รายนี้แปลกหน่อย ไม่เจ็บ ไม่ไข้อะไร เป็นความทุกข์ในปัญหาครอบครัว ลำพังสามีภรรยารักใคร่กันดี แต่ปัญหามันอยู่ที่แม่ยายไม่ยอมให้ลูกเขยเข้าบ้าน แต่งงานมาตั้งนานนมเน ก็ยังเข้าบ้านแม่ยายไม่ได้ ฉันเองก็ลืมถามไปว่าเพราะเหตุไร ก็เลยให้น้ำมนต์ไปอาบล้างสิ่งอัปมงคล แล้วสั่งให้อธิษฐานจิตให้เกิดณเมตตา ให้แม่ยายรักใคร่ เปลี่ยนใจให้เข้าบ้านได้อย่างสะดวกสบาย ผู้รับน้ำมนต์หายไป แต่มีญาติผู้ใหญ่มาปรากฏตัวแทน และเล่าให้ฟังว่า มันช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ น้ำมนต์ที่ให้ไปสองถุงอาบไปถุงเดียว คือสองครั้งเท่านั้น ก็ทดลองแบบเดิม คือให้ภรรยาไปทาบทามอย่างเคย คราวนี้แม่ยายไม่มีปฏิกิริยาอะไร กลับต้อนรับขับสู้ให้ลูกเขยเข้าไปหาแต่โดยดี เลยเป็นญาติดีกันไปเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้ญาติที่มาเล่าบอกว่า พอลูกเขยของญาติคนนี้เจอใคร เป็นต้องเล่าแต่ความมหัศจรรย์ของน้ำมนต์เจ้าแม่ และพลังจิตของตัวฉันไม่รู้จบสิ้น แล้วแกก็ยังงงอยู่ว่า ทำไมน้ำมนต์จึงมีอิทธิฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อย่างน่าอัศจรรย์ขนาดนี้ ทั้งๆที่แต่เดิมที่รินไปนั้น เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งด้วยซ้ำไป เดี๋ยวนี้เลยอดเนื้อวัวควายเป็นการถาวรไปแล้ว อีกรายหนึ่งเรื่องนี้ก็แปลก เรื่องที่ตั้งใจไว้กลับไม่ได้ทำ และกลับได้ในสิ่งที่สูญเสียไปแล้วคืนมา ชายหนุ่มผู้จะเดินทางไปต่างประเทศ ได้พาเพื่อนของพี่สาวมาหา สุภาพสตรีคนนี้ได้ถูกสามีทอดทิ้งมานาน โดยได้มีภรรยาน้อยอยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยที่ต่างจังหวัด ผู้ภรรยาอยู่ทางกรุงเทพก็ทำงาน จะติดตามสามีไปก็ไม่ได้ ในที่สุดก็ตัดใจ เห็นว่าอย่างไรเสียสามีก็คงไม่กลับมาคืนดีแน่นอนแล้ว เพราะได้เหินห่างกันไปเป็นเวลาเป็นปีๆ ตัวเธอเองก็เลยคิดว่าจะไปขอหนังสือหย่า โดยจะเดินทางไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชาของสามี ให้เจรจาขอเลิกกัน และเธอก็คิดว่าขณะนี้ก็มีคนมาชอบเธออยู่ เมื่อหย่ากันให้หมดเรื่องหมดราวแล้ว เธอก็อาจตัดสินใจแต่งงานใหม่ ก่อนเธอจะเดินทางไปจัดการเรื่องนี้ เธอได้มาหาฉันและเล่าเรื่องให้ฟังสั้นๆว่าไปทำอะไร โดยขอน้ำมนต์เอาไปให้ผู้สามีดื่มและอาบ ฉันก็อธิษฐานจิตให้สามีเขาได้รู้สำนึกตัว และกลับมาคืนดีกับภรรยา ให้อยู่ร่วมกันด้วยความสุขต่อไป โดยฉันไม่รู้เรื่องเลยว่าเธอคิดจะแต่งงานใหม่ พอพ้นไปอาทิตย์เดียวเธอกลับมาเล่าให้ฟังว่า คุณป้าคะ ความจริงที่หนูมาขอน้ำมนต์คุณป้านั้น หนูจะเอาไปให้เขาดื่มอาบ แล้วก็ให้เขายอมหย่าจากหนูเสียให้หมดเรื่อง แต่เหตุการณ์มันกลับตรงกันข้าม พอสามีได้อาบและดื่มน้ำมนต์เจ้าแม่แล้ว กลับบอกจะขอเลิกกับภรรยาน้อยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจะขอกลับมาคืนดีอยู่กินกับหนู โดยจะขอย้ายเข้ากรุงเทพเลยด้วย เธอเล่าว่าเธอตกตะลึงไปพักใหญ่ เพราะตั้งใจอย่างหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นอีกอย่างหนึ่ง เธอเล่าไปหัวเราะไปว่า หนูตั้งใจนะคะว่า ถ้าเขาไม่ยอมหย่า หนูจะฟ้องเขา และได้เตรียมเรื่องไปเรียบร้อยแล้วด้วย เพราะผลของการอธิษฐานจิตของฉัน เธอเลยได้สามีกลับคืนมาอย่างไม่คาดคิด และขณะที่เขียนอยู่นี้ เธอก็กำลังวิ่งเต้นจะขอย้ายสามีให้กลับเข้ามาทำงานในกรุงเทพ ประหลาดดีไหม จะเล่าเรื่องอภินิหารเจ้าแม่ให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบ เวลาบ่ายมากแล้ว ได้มีสุภาพสตรีคนหนึ่ง ซึ่งฉันจำได้ว่า มาตอนเช้ามาจับเบอร์แล้วก็ออกไป คงไปทำงาน แล้วพอตอนบ่ายก็ย้อนกลับมาหาใหม่แล้วบอกว่า หนูมาขอน้ำมนต์ไปให้พี่สาวของหนูค่ะ พี่หนูเขาแต่งงานมาตั้งนานแล้วยังไม่มีลูก แต่เมื่อเขาทราบจากหนังสือโลกลี้ลับว่า คุณป้าเป่าหัวแล้วทำให้มีลูกได้ เขาก็เลยมาหาคุณป้าให้เป่าหัวให้ พอคุณป้าเป่าหัวให้เดือนนั้นก็ท้องเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขามาไม่ได้ เพราะพอกระเทือนแล้วจะมีเลือดออก เลยไม่กล้ามาหาคุณป้า ให้หนูมาขอน้ำมนต์แทนเพื่อให้ลูกอยู่ดี ให้เลือดอย่าไหลด้วยค่ะ ฉันฟังแล้วก็หยิบน้ำมนต์มาอธิษฐานจิต ให้อภินิหารของเจ้าแม่จงคุ้มครองให้เด็กได้อยู่ดี จนครบกำหนดคลอด ขอให้มีอาการครบ สามสิบสอง ด้วย แล้วก็มอบให้น้องสาวผู้มารับแทน รับไปด้วยความรู้สึกที่ทึ่งมากว่า นี่เราเป่าหัวให้คนท้องไปกี่คนแล้วนี่ ช่างแปลกจริงๆ ต่อไปเป็นตอนที่สองนะครับ ตอนโรคประสาท เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ตรงกับวันพระ กว่าฉันจะเสร็จจากบูชาพระ สวดมนต์ ทำวัด ลงไปข้างล่างก็ สิบนาฬิกาห้านาที พบคนไข้รอเต็มห้องไปหมด ทั้งข้างนอกข้างใน เริ่มต้นก็ทำปฏิบัติในห้องรักษาก่อน แล้วจึงออกมารดน้ำมนต์ ซึ่งวันนี้มีสามคน ตรงกับความตั้งใจของฉันไว้พอดีว่า ต่อไปนี้จะรดน้ำมนต์ให้เพียงนัดละสามคนเท่านั้น ส่วนคนที่มาขอรับน้ำมนต์แจกก็มีมากตามปกติไม่ปะปนกัน ที่ตั้งใจไว้เช่นนี้ เพราะมีอยู่วันหนึ่งโดยที่ฉันไม่ได้นัดเลย ก็มีคนมาขอรดน้ำมนต์ถึงเจ็ดคน ฉันเสียพลังจิตมาก อากาศก็ร้อน ตัวเองเลยแทบหมดกำลัง พอรดน้ำมนต์เสร็จก็ต้องขอตัวเข้าไปพักในห้องรักษาซึ่งเปิดแอร์ไว้ พักใหญ่จึงได้ออกมาทำพิธีมอบเจ้าแม่ให้กับบรรดาผู้มาขอเช่าไปบูชา และเป่าศีรษะให้คนไข้ การเป่าศีรษะนี้ ผู้ต้องการจะให้เป่าศีรษะจะต้องสระผมเช้าวันนั้นก่อนที่จะมา และจะเป่าศีรษะได้ในเวลาเที่ยงเท่านั้น ถ้าเกินเที่ยงแล้วหมดเวลา วันนี้ในบรรดาคนไข้มีสุภาพสตรีผู้หนึ่ง เธอบอกว่ามาจากจังหวัดเพชรบุรี อยากจะมาเล่าให้ฟังถึงผลคืบหน้าในการที่ได้รับน้ำมนต์ไปให้น้องสาว ซึ่งเป็นโรคทางจิตประสาทอย่างมากว่าผลเป็นอย่างไร ฉันเองจำไม่ได้ในขั้นแรก จนเธอเล่าย้อนความจำ เมื่อวันแรกที่เธอมาขอรับน้ำมนต์เอาไปให้น้องสาวคนเล็ก ที่มีอาการหนักขนาดจะบีบคอพี่สาวคนรอง และคอยจะใช้อาวุธแทงและทำร้ายเธออยู่บ่อยๆ เธอเล่าว่าเธอมีพี่น้องอยู่ด้วยกันเพียงสามคน เป็นผู้หญิงทั้งหมด ตัวเธอเองอยู่ต่างจังหวัด ส่วนน้องคนที่ไม่สบายนี้อยู่จังหวัดเดียวกันกับพี่สาวคนรองซึ่งเป็นผู้ดูแล คนไข้ไม่ทราบเป็นอะไร เธอจะอาละวาดและทำร้ายพี่สาวคนนี้อยู่เป็นประจำ รักษามานานหลายต่อหลายแห่งก็ไม่ดีขึ้น เธอจึงมาขอพึ่ง ขอบารมีเจ้าแม่ให้ช่วยรักษาน้องคนเล็กนี้ให้ที เธอเล่าว่าได้นำน้ำมนต์ที่ฉันอธิษฐานจิตให้แล้ว ไปเทใส่ขวดน้ำที่น้องคนที่ไม่สบายจะต้องดื่มแต่น้ำในขวดนี้เท่านั้น หลังจากน้องเธอได้ดื่มน้ำมนต์ไปเพียงครึ่งขวด อากัปกิริยาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก คือที่เคยทำร้ายพี่สาวก็เลิกไป แววตาก็เป็นมิตรขึ้น แต่ก่อนใครเรียกก็ไม่ได้ มีอะไรใกล้มือก็จะจับขว้างทุกครั้ง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ขว้างแล้ว ยิ่งกว่านั้นสิ่งที่ประหลาดมากก็คือ น้องสาวคนที่ไม่สบายได้ขึ้นไปที่ห้องพระ ไปไหว้พระ เรียกหาพระมาแขวนคอ พูดจาก็รู้เรื่อง ทั้งยังเล่าให้พี่สาวฟังว่า มีใครก็ไม่รู้อยู่ในตัว คอยสั่งให้ทำโน่นทำนี่ เธอพยายามฝืนใจไม่ทำ แต่ก็ไม่สำเร็จ เดี๋ยวนี้รู้สึกค่อยยังชั่วขึ้น สบายใจขึ้น พี่สาวเธอเล่าต่อไปว่า อากับกิริยาก็เปลี่ยนไปมาก สงบเสงี่ยมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทีเดียว ตอนนี้น้ำมนต์จะหมดแล้ว จึงต้องรีบมาขอไปให้น้องดื่มต่อ ตอนนี้น้องสาวได้รู้แล้วว่าที่เธอหายและสบายขึ้นนี้ เพราะดื่มน้ำมนต์ของเจ้าแม่ และเธอขอร้องให้พี่สาวมาขอน้ำมนต์ไปให้เธอเร็วๆ ก่อนน้ำมนต์จะหมดอีกด้วย ฟังพี่สาวเธอเล่าแล้ว ฉันดีใจจนบอกไม่ถูก ที่สามารถช่วยให้เด็กสาวคนนี้รอดพ้นจากการตกนรกทั้งเป็นขึ้นมาได้ แทบไม่คาดฝันว่าจะได้ผลเร็วถึงเพียงนี้ ชะรอย จะเป็นบุญกุศลของเธอที่ถึงเวลาที่จะหลุดพ้นจากกรรมเก่าที่ทรมานเธอมานานแล้วก็เป็นได้ จึงได้มีสิ่งดลใจให้พี่สาวเธอตัดสินใจมาขอพึ่งบารมีเจ้าแม่กวนอิม คนไข้อีกรายหนึ่งเป็นหญิงสาวมีความรู้ดี เคยทำงานได้ดี มีรายได้เลี้ยงครอบครัวมาตลอด อยู่ๆก็เกิดมีอาการประสาทหลอน ได้ยินเสียงต่างๆ ทำให้มีอาการมึนงงและว้าวุ่น ทำงานไม่ได้เลยต้องลาออก มารดาได้นำเธอมาหา หน้าตาเธอเลื่อนลอย เศร้าซึม ผิวซีด ฉันถามเธอว่ารู้สึกเป็นอย่างไรบ้างที่เป็นอยู่ เธอบอกเสียงอ่อยๆว่า อยากแต่จะนอนเพราะเหนื่อยที่ได้ยินเสียงคนว่าคนทะเลาะกันตลอดเวลาที่ตื่น ฉันฟังแล้วก็รู้สึกได้ทันทีว่าเธอคร่ำเคร่งกับงานมากไป และจะต้องมีการเสียใจอะไรอย่างหนัก อาจจะเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆก็เป็นได้ แต่เธอคงไม่ได้เล่าให้มารดาฟัง คงจะคิดวกวนอยู่คนเดียว นานๆเข้า สมองเลยเสื่อมไปโดยไม่รู้ตัว ฉันได้ให้การรักษาเธอด้วยน้ำมนต์และเป่าหัวให้ ปรากฏว่าอาการเธอดีขึ้นเรื่อยๆ มาหาครั้งหลังๆนี้ ดูหน้าตามีชีวิตชีวาขึ้น พูดจาคล่องขึ้น เกือบจะเข้าขั้นปกติแล้ว ถ้ารักษาต่อไปอีกไม่นาน ก็คงจะกลับมาเป็นคนที่ทำงานได้ตามเดิมแล้ว จบ อี พี นี้แล้วนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ